สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว CompGamer News นะคะ วันนี้เรามีไอเทมจากเกม Glory Destiny นี่จะเป็นคู่มือการเล่นเกมเบื้องต้น แล้วก็ในนี้ก็จะมีแผ่นติดตั้งเกม แล้วก็มีไอเทมในเกมนะคะ มูลค่ากว่า สามสิบ บาท นะต่อไปก็จะเป็น หนังสือแนะนำการเล่นเบื้องต้น ซึ่งเล่มจะใหญ่กว่าเล่มเมื่อกี้ แล้วก็จะมีแผ่นติดตั้งเหมือนกัน และมีไอเทม แต่อันนี้จะมีไอเทม ในเกมมูลค่ากว่า แปดสิบ บาทนะคะ นี่เห็นไหมน่ารักไหม ต่อไปก็จะเป็นชุดพรีเมียม ซึ่งในนี้ จะมีเสื้อ อ่าของ เกม Glory Destiny นะ แล้วก็จะมี แผ่นติดตั้ง มีพวงกุญแจ แล้วก็จะมีชุดแฟชั่น มีไข่ มี พวกพาหนะนะคะ ซึ่งกล่องนี้แนะนำว่าคุ้มมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ คอมเกมเมอร์ ดอท คอม และนิตยสาร CompGamer News ที่จะวางแผงวันจันทร์ฉบับที่ สี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวแกมเมอร์นิว เอาใหม่ดิ จำไม่ได้ ก็มูได้ชิวค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว คอม เกมเมอร์นิว ถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากได้กันนะคะ มาติด เอาใหม่ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากได้นะคะ มาติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์ คอมเกมเมอร์นิว ดอท คอม และ
คอมเกมเมอร์ ดอท คอม ไม่มีนิว
คอมเกมเมอร์ ดอท คอม โอเคเอาใหม่
เออ
เอ็ม สามร้อย สี่ร้อยสามสิบห้า และนิตยสาร CompGamer News ฉบับ สี่ร้อยสามสิบห้า มาต่อแบบ เอาใหม่ CompGamer News ฉบับวันจันทร์ สี่ร้อย ฉบับวันจันทร์
วางแผงวันจันทร์ฉบับสี่ร้อยสามสิบห้า